เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้คือผมโจ๊บนะครับแล้วก็วันนี้เราก็อยู่ในเกม Dengeki Bunko Crossing Void เองนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาสอนในส่วนของการรี ไอ ดี นะครับแล้วก็เรื่องของการผูก ไอ ดี ยังไงนะครับแล้วก็รี ไอ ดี เนี่ยเราต้องเล่นไปถึงไหนนะครับถึงค่อยมานั่งรีนะครับอ่าโอเคอันดับแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของการ
私の実力見せ。
ผูก ไอ ดี นะครับแล้วก็รี ไอ ดี เนาะสำหรับการผูก ไอ ดี เนี่ยก็มาที่ตรงนี้นะครับศูนย์ผู้ใช้งานนะครับ นี่ขึ้นมามันมีคำว่าตั้งค่าบัญชีนะฮะกดเข้าไปปุ๊บนี่มันจะมีคำว่าแก้ไขรหัสผ่าน แล้วก็ พวกเรียกว่าการสร้างบัญชีนะครับอันนี้ผมสร้างบัญชีไว้แล้วนะครับถ้าเกิดใครเข้าเกมแบบว่าแบบเกตเนี่ยแบบว่าผู้เยี่ยมชมเนี่ยมันจะมีส่วนนี้นะครับส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ว่าสามารถที่จะมาสร้าง ไอ ดี ของสามสิบเจ็ดเกมได้นะครับเนี่ยของไอ ตัวสามสิบเจ็ดเกมของค่ายสามสิบเจ็ดเกมเนี่ยได้นะฮะหรือคุณจะผูกอีเมลก็ได้นะครับนี่ได้เหมือนกันป้อนอีเมลไปผูกได้เลย นะครับประมาณนี้โอเคแล้วก็สามารถที่จะกดเปลี่ยนบัญชีนี้ได้ ต่อมารี ไอ ดี จะบอกก่อนว่าเกมนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะรี ไอ ดี แบบปกติได้แบบหลายๆเกมนะโดยการที่ว่าลบ Data เกมแล้วเข้าเกมใหม่ก็จะ ไอ ดี ก็จะเปล่าว่างเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือโหลด patch ใหม่ก็จะว่างเปล่าอย่างงี้ใช่ไหมเกมนี้เนี่ยถ้าคุณเล่นเครื่องไหนเนี่ยแล้วคุณเนี่ยเล่นแบบ guest เอาไว้แบบที่ยังไม่ผูก ไอ ดี ไว้แต่คุณลบข้อมูลเกมไปแล้วแล้วก็ลบเกมออกไปแล้วนะครับแล้วคุณโหลดกลับมาเล่นใหม่ มันก็ยังเป็น ไอ ดี เดิมนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคือลบขนาดนี้แล้วก็ยังกลับมาสู่ ไอ ดี เดิมเหมือนเดิมครับเพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือถ้าคุณเล่นเกมด้วยระบบ guest นะครับแล้วก็อยากจะรี ไอ ดี เรื่อยๆเพื่อหาตัวละครที่ใช่นะครับคุณไม่ต้องไปลบ Data เกมอะไรทั้งนั้นนะฮะแค่คุณเนี่ยมาที่ศูนย์ผู้ใช้งานนะครับแล้วก็ ผูกบัญชีผูกบัญชีแบบอันแรกๆอ่ะผูกบัญชีด้วยสามสิบเจ็ดเกมครับสร้างบัญชีปลอมขึ้นมานะครับมันไม่เรียกไม่เชิงว่าเรียกบัญชีปลอมอ่ะแต่เป็นบัญชีของทางสามสิบเจ็ดเกมอ่ะซึ่งมันสามารถที่จะสมัครง่ายมาก ก็แค่สมัครแค่ ไอ ดี Password แค่นั้นเองจบนะครับขั้นตอนแล้วเราก็กดเปลี่ยนบัญชีไป แล้วก็ไปเริ่มแบบ guest ใหม่ประมาณนั้นนะฮะโอเคต่อไปก็จะเป็นในส่วนของคำถามที่หลายคนเนี่ยถามกันมาค่อนข้างเยอะมากนะครับใน Channel ก็คือในส่วนที่ถามว่า แล้วพี่ผมเนี่ยอยากรี ไอ ดี นะแต่ผมไม่รู้ว่าต้องเล่นไปถึงเท่าไหร่ถึงจะสามารถที่จะไปรี ไอ ดี ได้
私の実力
คือต้องเท่าไหร่ถึงจะถึงจะ
見せてあげるわ。
ถึงจะพอแล้วล่ะพอที่จะรีแล้วแล้วก็ไปเริ่ม ไอ ดี ใหม่แล้วเพื่อที่มารีอีกอย่างเงี้ย นี่ก็จะบอกก่อนว่า หลักการรี ไอ ดี ที่ผมคิดว่ามันโอเคที่สุดนะแล้วก็จากคอมเมนต์เพื่อนๆหลายคนจากในกลุ่มเนี่ยเท่าที่ทราบคือให้คุณเนี่ยเก็บยังไงก็ได้ไปผจญภัยไปเล่นยังไงก็ได้นะครับทำ quest ทำ quest อะไรให้ได้ เหรียญตรงนี้ห้าสิบเหรียญนะครับก็คือสุ่มกาชาทั้งหมดสิบครั้งหนึ่งครั้งนั่นเองแล้วก็เก็บเหรียญอันนี้ให้ครบอีกห้าอันเอาง่ายรวมไปเสร็จทั้งหมดคุณต้องมีเหรียญพวกนี้นะครับทั้งหมดห้าสิบห้าอัน แล้วเวลาคุณสุ่มกาชาให้คุณมากดหนึ่งเหรียญก่อน ถามว่ากดหนึ่งเหรียญทำไมกดหนึ่งเหรียญตรงนี้เพื่อที่จะเพิ่มค่าโชคดีครับมันมีค่าโชคดีด้วยมาขึ้นมาหนึ่งเห็นไหมเนี่ย ค่าโชคดีก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้นะครับในการได้รับตัวทอง แล้วพอคุณกดมานี้แล้วนะครับคุณค่อยมากดแบบว่าแบบสิบครั้ง เอาง่ายกดหนึ่งครั้งก่อน กดหนึ่งครั้งเสร็จแล้วปุ๊บเพื่อเอาค่าโชคดีหลังจากนั้นค่อยมากดแบบสิบครั้งอ่ะเพื่อเพิ่มโอกาสนะครับประมาณนี้เอาง่ายเก็บตรงนี้ให้ได้ครบห้าสิบห้าแล้วคุณก็รีถ้าไม่ได้คุณก็รีดีเกมเลย เข้าใจใช่ปะ เพราะฉะนั้นเนี่ย quest มันค่อนข้างจะมีเยอะมากนะครับรวมถึงไอ quest ตรงนี้ด้วยนะที่จะมีเหรียญเหลือมาให้เรื่อยๆนะครับตรงนี้ได้ได้เยอะอยู่แล้วก็ในประวัติของเรามันจะมีส่วนของผลงานนะครับก็แจกเพชรให้อยู่เรื่อยๆนะครับเวลาทำ quest ทำการเล่นอะไรในในเกมเนี่ยเยอะแยะกิจกรรมก็มีเหมือนกันนะครับนี่กิจกรรมโบนัสไม่ใช่โบนัสมือใหม่ก็มีเหมือนกันแต่ว่าต้อง login สามวันถึงจะได้ขั้นต่ำ แต่ชิคซองฮาโลวีนเนี่ยก็ได้เรื่อยๆนะครับก็มีจิ้มจิ้มไปแล้วก็มีสุ่มมาให้ได้บ้างนะครับ แล้วก็อันนี้ครับนี่ เป็นเอ่อเป็นแพ็กเกจตรงนี้นะฮะซึ่งอันนี้เราต้องเก็บเลเวลให้ถึงยี่สิบหรือสามสิบ สี่สิบอะไรก็ว่าไปนะครับซึ่งมันจะแจกอันนี้ให้ครับนี่เห็นปะเชียร์สิบ สิบเหรียญด้วยกัน ถ้าเวลสิบก็เป็นสิบสองเหรียญถ้าใช้พูดก็คือถ้าอยากจะเก็บให้ถึงห้าสิบห้าเหรียญนะครับเพื่อที่สุ่มกาชาเอาจริงแล้วควรจะปั่นเลเวลถึงเลเวลยี่สิบนะครับซึ่งมันก็ไม่ยากอะไรนะฮะ แล้วก็มีในส่วนของ story นะครับ story ก็คิดว่าน่าจะเล่นไปถึงบทที่สามนะครับบทที่สามดันสิบสองเนี่ยเพื่อที่จะเอารางวัลเป็นเพชรตรงนี้นะครับนี่เห็นปะดาวนี่ก็เอาแค่เอ่อสิบสองดาวก็พอนะครับไม่ต้องเป็นถึงขั้นสิบห้าดาวหรอกเพราะเราเอาแค่เหรียญใช่ไหมเพื่อจะเอามาสุ่มกาชาเองนะครับประมาณนี้โอเคคลิปนี้ก็รู้เรื่องนะครับก็สั้นๆพอแค่นี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมที่จะกดติดตามช่องของเราเอาด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะทำไกด์ออกมาเรื่อยๆนะฮะแล้วก็อย่าลืมติดตามกลุ่ม
私の実力見せてあげるわ。
community ที่อยู่ด้านใต้คลิปได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมโจ๊กไปก่อนครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปนะฮะบ๊ายบาย